สวัสดีนะครับผม No Accent ไฟมอดนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมผีไทยที่น่ากลัวที่สุดใน
โลก
จักรวาลนะผมเกม 6 PM. หลอนจิตตก 6 โมงเย็น
เอ้ยเอ้ยรอผมด้วยดิ
โอเคขั้นแรกเราก็ต้อง
เดี๋ยว
เดินขึ้นไปลงชั้น3เดี๋ยว
ต่อย กระโดด
โอ้โหมีใครเอาซอสมะเขือเทศเปิ้ลไว้ตรงนี้ด้วย
speedrun เฮ้ยเราจะเอาความ
ไปชั้น 3ขึ้นลิฟต์ไปชั้น3 หาชั้น3
ทำไมอ่ะ multi คืออะไรอ่ะ
ผู้เล่นหลายคนไง
ขึ้นสาม
3
มัลติ ขึ้นมาแล้วไงต่อ
ขึ้นมาแล้วก็ตามมา
แล้วไงต่ออ่ะ
ไม่มีใคร
รอก่อนตามมา
แป๊บนึงแป๊บนึงเกมผมสารวันลูโด
ไหน
นี่เจอแล้ว
อยู่
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เรื่องนี้เนี่ยที่กระโดดอยู่เนี่ย
โอเค
อ๋อ
ข้ามเลย
ผมเป็นเด็กดีไม่ได้เด็กเลวหรือไม่เล่
โอเคเราเข้ามาแล้วเราก็ รอโหลดก่อน
แต่บางทีก็เลวอะ
ต้องติ้งต้องติ้งต้องติ้ง
อะไรอะ
นิ่งอะไรปัญญาอ่อน
ทำไมเท้าผมกลายเป็นสีแดงเนี่ย สงสัยมีแผล
ทำไมผมรู้สึกว่าภาพมันเอียง
นี่เหรอเพิ่ง
เออได้แล้วได้แล้ว
อ๋อไม่ได้คิดเอง ไม่ได้คิดเอง
ไม่ได้คิดไปเองมันเอียงจริงๆ
รู้เสียงกิ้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 งอันนี้อาจจะต้องปรับลดเสียงหน่อยแล้วกันเพราะเสียงมันดังมากอะ
ส สกิบิดี้
<laughs> ที่สกิป
ไอ้ที่ผมผิดเปล่า
ที่ใครไม่อ่านว่าสกิบิดี้วะ
โอ้โหเสียงดังจัด แค่เสียงตีฉิงนี่โคตรดังเลยอะ
พ่อสตูดิโอ ภูมิใจเสนอ
House Studio
ต้องพูดตาม
เสนออะไร
Presents
G6
6 ตี 6หลอนจิตตก 6 โมงเย็น ให้เสียงภาษาไทยโดย
นี่
ครับ
โนโน่เออาร์และเดอะแก๊ง
ไปนึงนะ นี่มัน
คำเตือนเกมนี้มี jump scare และไฟฉาย
ทำไมต้องเป็นดอกไม้
พี่ ทุกเกมผีมันก็มีอยู่แล้วอ่ะ
เฮียไม่ทำไม
คือพี่ไม่ต้องเตือนก็ได้นะผมรู้
ไอ้เขาไม่ภาคภาษาไทยนี่หว่า
พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องทำไองานกีฬาสีอ่ะ มันช่วยจนเย็นเลยอ่ะเข้มเราช่วยจนเย็นเลยคนจะเหนื่อยน่าดู
เออเราเด็กดีเราเด็กดี
เด็กดีเกินอ่ะ
ผมมันเด็กดีอะครับ
โอเค กลับมาแล้วไปเฮ้ยใครเนี่ย
น้องๆ เฮ้
มากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน
ยใครอะ
ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
ครับ
ค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
ครูเหรอ
คัสซีนจบยัง
จบของพี่จบแล้วอ่ะของเข้มของตี้มันยังไม่จบเลย
ของตี้ยังไม่ของผมอะมันยังไม่จบ
โหแล้วนั่นครูเหรอครู
แต่ว่า
เอ้ยครูเขาจะทำอะไรวะ
แบบทาแป้งแบบหน้าขาวจัดอ่ะ
ครูที่แบบตัวสูงสูงเด็กนักเรียนที่ตัวเตี้ยเตี้ย
ก็เป็นงานสงกรานต์ไงเออคิดมาก
โอ้ลืม พี่ลืม iPad ไว้ในห้องอ่ะ
ว่ามันลืมแท็บเล็ตอ่ะ วิ่งวิ่งไม่ได้กู
เดี๋ยวพี่จะต้องไปเฮ้ย อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งไอเพลงนั้นเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้อย่าไปร้อง
โอเค แต่ถ้าเราร้องเองเราจะไม่ติดลิขสิทธิ์
เข้าไป เข้ามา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 เราเด็ก
ประตูนี้ก็ล็อก
เสียงภาพด้วยนะใส่ภาพ
เรียน
ซาต
เราเห็นูแวร์แพดและ iPad ของพี่
เออว่าแต่เราอยู่ห้องอะไร
เราจะนั้นตก
นี่ห้อง
สดๆนั่นตกสดๆอันนั้นตก
เอ้ย วิ่งสิ โอ้แล้ว
สด
วิ่งแล้วเหรอ
อ๋อคือห้อง
คนมัน
ห้อง
คอน
จะตก
มน่าเป็นห้องม
สดๆมันจะตกสดๆรอผมด้วยดิ
6/1
นี่พี่เราจะทิ้งผมไปเหมือนเพื่อนที่ชื่อว่า
มา รอก่อนรอตีเข้ามาก่อน
ไม่เอาเหมือนกัน
ใช่เราต้องทิ้งทุกคนไว้
เอาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเก็บดิ
เฮ้ยนี่มัน iPad อะไรอ่ะ
iPad อะไรเป็น
iPad ผม iPad ผม
iPad ยี่ห้ออะไรอ่ะ
iPad Pro 5,000 4,800
สร้างแซมอ่ะ
โอ้โห 5,000อ้าวไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องนั้น
โดดครับ
ผมเข้าแล้ว
อ่ะมาเก็บเลยกลับเก็บแล้วกลับเก็บแล้วกลับเอ้
มีเพชรเลย
หมด
ย
เก็บแล้วกับ
แล้ว
เก็บแล้วกับ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเพลงไทยอะไรเลยสาระปิดแม่งเลย ปิด
โปรเธอดวงใจ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั่นใครวะนั่นอ่ะ
คุณครูเหรอ
ทำไมโอ้โหผมก็มาเอา iPad ของครูเฮ้ยครูบิดไปมา
ครูบิดครูบิดครูบิด
เฮ้ยครูก๊อบแก๊ปครูก๊อบแก๊ป อิบู
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
โอ้โห น่ากลัว โอ้เอาครูปิดประตูด้วย
พี่โน่พี่โน่
เอาครูปิดประตูอัดหน้าผมเลยอ่ะ
อุ้ย พี่โน่
วันนี้รอเล่นหรือไงวะ เอามีกระดาษบางอย่างมาพื้น
ผมกลัว
พี่โน่แป๊บนึง
ไอ้กระดาษด่วนวิธีเอาสล็อตจากครูสมรศรี
กดใจอยู่กินส้มตำก่อนพี่
ขั้นแรกทำอะไร
อ่านสิ
พี่โน่ขอถามเลย
อย่างเพิ่งมันอย่างประตูที่มียันอะไรอ่ะ
ขอถามอะไรนิดนึงได้ไหม เกมนี้มาถ้าเบอร์ตายแล้วเกิดใหม่ไหม
โอเค
เกิดใหม่
โอเคู
ประต ที่มียันสีประตูติดยันสีแดงจะเป็น safe zone แล้วก็ให้เอาเศ
เปลี่ยนผมผสม
ษผมไปเผา
ตะปูไปเผา
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
เอาแค่นี้เหรอง่าย ไลฟ์เบิร์นแฮร์
ไม่ยากหรอก
เราต้องไป
อุ้ย
ครูไม่อยู่หรอกเออ
เฮ้ยขอเบาเสียงก่อนเกมนี้เสียงน่าจะดัง
คงไม่ยากหรอก มลพิษทางเสียงเต็มร้อยเหรอ
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวผมบุกให้ดู อะไร
ครูมาแล้วครูมาแล้วครูมาแล้ว
ฉันคือ number one
ปิดประตูดิปิดประตู ปิดประตูดิเออ
โอ้ย ไม่ห้องเนี้ยครูจะไม่เข้า ห้องที่มียันอ่ะ
ใช่ ใช่ห้องที่มียันคงจะไม่เข้า
ห้องที่มียันครูจะไม่เข้า
อ๋อ ก็กวนตีครูไปเรื่อยๆแล้วกัน
เดี๋ยวไปดูลาดราวก่อน
เฮ้ยครูไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวหา
โอ้เธอเนี่ยห้องที่มียา
โอ้ยปุ่มเกมนี้มันก็เล็กเหลือเกิน น่ากลัวจังเลยวะ
ต้องทำอะไรบ้างต้องสำรวจห้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทุกห้องเหรอ
อยู่ใน
เอ้ยกูสบายกูสบายสิเฮ้ยโอ้ยแกมาเอากาดมาเองอะมัน เก็บไหมเนี่ย
โอ้ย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 
ทำไม เดินช้าผมไม่ได้กด
เอ้ยอย่าร้อง
โอเคโอเค
อ้าวโน
ครูสมร ครูสมรศรีโอ้ครูสวยมากครับ
เมื่อกี้น่ากลัวมากผมตอนหัวเอาไปนอกห้องเสร็จแล้วครูก็พุ่งเข้ามาเลย ครูเดินไปแล้ว
ไอ้ครูลงไปข้างล่างแล้ว
เราไปสายรับสปายปะ
เดินไปแล้ว
ตามที่จะไป
ทำแบบนี้ครับ
คนนั้นเนี่ย
เปิดประตูก่อนดีกว่าพี่โน่
โอเค
เอาไม่ได้
วิ่ง
โอ้โห
เฮ้ยเครื่องสั่นเลยอือหือ
โอ้โหกลัวจัด
น่ากลัวมากครับครู
กลัวจัดวิ่ง
น้องนายไปล่อครูดิ พี่ไปแล้วอยู่ชั้นอะไรอยู่เนี่ยผมต้องลงไปชั้นล่างๆเลยใช่ไหม
เข้ม ไม่เชิงพี่ไม่แน่ใจ โอ้ยเมื่อไรผีครูจะไปสักทีวะไปไล่ล่าน้องนายชั้นหนึ่งก็ได้
น้องนายอยู่ชั้นสาม เฮ้ย
วิ่ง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 อุกะอุกะ
เสียงอะไรแปลกๆ
มันจะมาหาพี่
อุกะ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 บะกะบะ
ครูเขาจะมาหาพี่เนี่ย
ผมเจอห้องมียันละ
กะบะกะ
ชั้นหนึ่ง เฮ้ยผมเจออะไรก็ไม่รู้เป็นทานอะไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่หรอก เฮ้ยมีตู้ไม่นะเกมนี้มีตู้ให้ซ่อนด้วยเหรอ
ฮะ ไม่มีอะ
แล้วมาทำอะไรได้บ้างตู้เนี่ยผมเข้าไปได้
มัน นี่คือเดอะมิมิกสาขาไทยชัดเลย
ผมอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะพี่โนมาอยู่ด้วยกันหน่อย
วิ่งวิ่งวิ่งผมวิ่งผมวิ่ง
อย่าวิ่งหนีมาชั้นบนนะเว้ย
ผมอยู่ชั้นนี้ผมอยู่ชั้นเริ่มต้น
มาอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอ่ะ มาอยู่ชั้นหนึ่งกันหน่อยเหงา
ครูสมรสี
อ้าว
ครูสมรสีน่ากลัวจัดเลยที่โพสแล้วก็น่ากลัว เมื่อกี้ครูสมรสีที่โพสมาใส่ผมแบบ
พี่โน่
พี่กำลังรู้พี่
ไปเช็ค
แบบนี้มาเลยอะ
ไฟแช็กให้มา อ่ะจุดตรงนี้จุด
เราอยู่ชั้นหนึ่ง
เลยจุด
มันจะตอกสดๆมันจะตอกสดๆมันจะตอกสด
จุดไฟแล้ว นี่เราก็ต้องหาเส้นผมครูสมร
ห้องนี้ห้อง อีกห้องนึง ห้องนี้มียันห้องนี้มียัน
เราหลบห้องนี้ก่อน ก็ได้ต้องเปิดประตูทุกห้องเราได้รับรู้ตำแหน่งครูน้องนายอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ผมอยู่ชั้นนี้อยู่เลยผมกลัว
ชั้นสองเหรอ
เออ ผมกลัวหัวใจวาย
ชั้นสามเหรอ
เปิดทุกห้องห้องนี้มียันเหมือนกันเปิดทุกห้องที่มียันดีกว่าจะได้ปลอดภัย
ตาย โอ้เมื่อกี้เห็นครูเกี้ยวกาดโอ้ยครูโคตรเกี้ยวกาด เกี้ยวกาดจัด
ตี้อยู่ชั้นไหนอะ
พี่น้อง
อยู่ชั้นน่ะ
ล่อ
ชั้นไหน
น้องนายล่อไว้นะ
เห็นปะ
น้องนาย
น้องนายล่อไว้นะ
มันน่าจะล่อผีน้องนายน่าอยู่ชั้นสองแล้วมั้ง ชั้นสองหรือสามนี่แหละ
เฮ้ย ผมเจอ
วิ่ง
อะไรก็ไม่รู้อ่ะให้หยิบ
ไหน
แล้ว
เออพี่ขอหยิบก่อนเดี๋ยวเผื่อตาย
ใช่ปะ
ผมล่อครูสมรสีไว้อยู่พี่ ครูสมร
อยู่
ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆจังน้องนายเรียกครูจีจริงเหรอ
สีไปละ ก็มาดิวะ ห้าวน่ากลัว
เนี่ย 3 2 1
ฮะ
ไม่ว่าเราใส่บทสนทนาให้มันดูธรรมชาติกว่านี้ก็ได้นะ โอ้โหนี่ห้องน้ำซะด้วย
เอ้ย burn air พี่โน่ burn ที่ไหนอ่ะพี่โน่ burn ที่ไหนอ่ะ
ก็ไอตรงจุดนั้นนะที่มีไฟแช็กอะ ทำไมไม่กลับเอ้ย
อ๋อพี่โน่บอกว่าเราเปิดห้องน้ำทุกห้องดีกว่า
โอ้โหคูทีโบส
ครูอยู่ไหนครูอยู่ไหน
ครูที่โพสมาใส่เรา
ทางตัน น่ากลัว
ผมไม่เกี่ยวผมขังตัวเองในห้องน้ำ
กูคือกูสมอนเฮ้ยกูสมอนน่ากลัวจังเลยครับ คือพี่อยู่ชั้นอะไรเนี่ย ก็ได้เป็นชั้นสามเหมือนเดิมหรือมั้ง อ๋อนี่พี่อยู่ชั้นสอง
เฮ้ยมาอยู่ชั้นหนึ่งกับผมก่อนเฮ้ย
ปลอดภัยแล้วเหรอ พี่อยู่ชั้นสอง
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
นี่เพิ่ง
ห้องน้ำ ผมยังเปิดไม่ครบ มาแล้วห้องนี้ไม่มีเหมือนเดิมเอ้ยอะไรอะ
วิ่งวิ่ง กูมาดิ
ไม่มีสักห้องเลยห้องน้ำ ห้องเก็บของล็อกอยู่
โอ้โห
ครูอยู่ไหนเนี่ย
พี่ครูอยู่ชั้น3
รู้ได้ไง
น่ะเห็นไหมพี่ก็พี่อยู่ชั้น3เนี่ย
โอ้โหโทรศัพท์ผมสั่น
รู้โทรศัพท์
ห้องมียันผมเปิดห้องมียันไม่ได้อะ เข้าได้แล้ว
อ๋อห้องมันล็อก น่ากลัว
ผมเจอเส้นผมอันนี้ต้องไปที่ไหน
ไหน
นี่
ที่ไหน ไปชั้นหนึ่งแล้วก็เอาไปทิ้ง
ตรงนั้นแหละ อ๋อโอเค
เจอห้องไหนแล้วนึง บอกก่อน
เจอห้องเมื่อกี้นั่นแหละเจอข้างๆตัวครูอ่ะ
ทำไมประตูเกมนี้มันเปิดช้าจ้าน่ากลัวมาก
เออไม่ใช่เปิดช้าหรอกปุ่มมันเล็ก
น่ากลัวคุณครู
เราไปเผาซิเผื่อมัน เออเนี่ยห้องนี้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 สิเออเผา
เอาเหรอนี่
นักเรียนทำไม
ผม สำรวจชั้นหนึ่งเกือบทุกห้องแล้วเนี่ย
อาจจะอยู่ชั้นอื่นก็ได้
ที่มันเปิดได้นะ
ค่ะ แกจะต้องตายกันนะ
ห้องนี้ยังไม่ได้สำรวจ
เออ
อ้าวแต่มันล็อกที่ในห้องนี้มียันแต่ล็อกแปลก
หรือว่ามันอยู่ในห้องน้ำ
ผมกลัวมือถือผมระเบิดจัดเลย คือ
เหมือนจะต้องใช้วิชาเบิ่งประเทศ เจอแล้ว เนี่ยต้องใช้วิชาการแบบเบิ่งแล้วก็ใช้ ให้ดูคลิปคนอื่นช่วย <laughs> เนี่ย
สรุปมันอยู่ห้องไหน
แล้วเมื่อไหร่มันจะปิด
4/2ระหว่างโต๊ะ อ่ะ
อันนี้แทนที่จะกลัวเป็นแท้
ฮะ
เป็นรำคาญแล้วนะ
แบบเป็นหัวร้อนอ่ะแบบ
ไหนอะที่ต้องได้
เออเป็นรำคาญแล้วนะ
อ่ะเผา
แล้วเหรอ
คือแทนที่ผมจะกลัวการสั่นอันเนี้ย
เฉียบมึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณสมรศรีเดินมา
ทำอะไรกันอยู่คะ
โอ้ครูโดนดูด
ดูจุ๊บจุ๊บดูจุ๊บจุ๊บ
กูหายตัว
ครูหายตัว
สีจะมาเหรอ
ครูไปแล้วใช่ไหม
ครูไปละครูตายละ
อ๋อไปหาไอ้กาดไปหาไอ้ยามพี่ยามลุงยาม
เอ๊ะ ลุงยามเหรอ
เฮ้ยทิ้งผมคนเดียวดิอย่าทิ้งผมคนเดียว
ผมวิ่ง
เฮ้ยก็วิ่งมาเร็วๆส
เออิวิ่งมาเร็วๆดิ
นี่ น้อง
เดี๋ยวเจอผีแล้ว
โอ้ย นี่ใช่ไหมสแตนกีฬาสีที่บอกอ่ะ
เดี๋ยวมรกต
เขียวมรกต
แดงอะไรนะ
ฟ้าอัมพร อะไรอะ
น้ำตาลโดมินิก
ง่องสีรัต
เหลืองอำพัน เขียวมรกตฟ้าเลยนะ
ผมเดินไปแล้วนะ
แดงประวานวันว่าอะไรวะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
แดงปะ
ฟ้าอัมพร
แดงปะโอ้ยอะไรเนี่ย
ผมเดินพี่ต้องผมเดินไปที่ป้อมยามมานะ
เออปอมยามปอมเร็วเร็วไปหาลุงชัยดีกว่า นี่ไงนี่เป็นโอ้โหลุงแม่ไม่ลุงเหลี่ยมอ่ะ
เดี๋ยว
ลุงเหลี่ยมคนเดียวเลย
ฮะลุงเหลี่ยมโอ้เหลี่ยมจัดเลย
โอ้ยวิ่งไปแบบนั้นน่ะผมจะโดนครูสมรศรีหลอกมาแล้วสิ
วิ่งหน้าตั้งเชียวนะเจอคุณสมรศรี
โอ้ย รู้ได้ไงอ่ะโอ้บอกผมทีสิ
เล่าผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว
เธอเขาเสียไป20 ปีแล้ว
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
แก ขู่ชั้นหนึ่ง
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หมอผี
แกที่โดนเขาใส่จนตาย แล้วเลยเขาไปลบหลู่หมอผี
โอ้ยเนี่ยก็ต้องทำงานวิชาภาษาไทยเนี่ยโอ้ยนักเรียนอ่านอะไรเขียนอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลย
<laughs>
<laughs> โอ้อันนี้มันประวัติครูสมองสิ
คุณสมบัติสี่แน่นอน
เวลา 18 นาฬิกา
ทำไมเข้าไปที่หลังอ่ะจะมีมีดจ้วงเลือดจอจะไทย เป็นภาษา
เฮ้ย
ละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยครูตายเฉย
กูโดนทำของจนตายอ่ะ
อ้าว ตอนที่ครูตายครูร้องอะไรนะ
แกตอนช่วงโพล้เพล้แบบ
ช่วยฉันเถอะแล้วพบให้ นี้
ได้ไหมครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
แล้ว
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
เอ้า
โอเค
โอ้โห
ลุงบิดนี่
ทำไมคุณ
ทำไมลุงไม่ไปกับผมอ่ะ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
พยอมทอง
คือตึกอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ก็ได้
ก็ได้
โชคดีล่ะ
โชคดีละ
โชคดี
ขอให้ตายเถอะ
ขอให้
โชคดีด้วย
ขอให้ตาย
ว่า
โอ้ลุงชัยครั้งที่แล้ว
ลุงชายอ่ะขอให้ตาย
ผมครั้งที่แล้วลุงขอเงินไปซื้อเหล้ายังไม่คืนเลยเนี่ย
ขอให้ เออลุงชัย
ตึกพยอม
ขอให้ตายขอให้ตายถึงทรมานขอให้โดน
ตึกพยอม เนี่ยตึกพยอม
โอเคโอเคโอเค
แล้วบันไดอ่ะ
บันไดอ่ะนี่ไงนี่ไง เออเลื่อนขึ้นหน่อย
เออนี่อะไรอ่ะเฮ้ย
รีบขึ้นได้ไหมโอ้โหรีบขึ้นไม่ได้เศร้าเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มา
ผมไม่เคยขึ้นลิฟต์มาก่อน
ได้เวลาใช้ Fast and Furious
ฮะอะไรวิ่งเหรอ
โหยังไปถึงอีกชั้นห้า
เฮ้ยรอด้วย
โหชั้นห้า
ไม่ตึกนี้มันสูงจัง
เมื่อเหมือนตึกโรงเรียนเราเนี่ยตึกโรงเรียนเราก็สูง
ตึกโรงเรียนผมมี7ชั้นครับ
เปิด
โรงเรียนผมมี5ชั้นนี่เลยอยู่โรงเรียนเดียวกันน่ะ ห้องหมวดคณิตศาสตร์
หมวดคณิตศาสตร์โอ้โห
โอ้โหอะไรเนี่ย
อุ้ยตัวอักษรอะไรเนี่ย
เป็นแสงก่อนโอ้โห พรุ่งนี้ที่ฉันไปต่างจังหวัด
พรุ่งนี้ดิฉันไปต่าง
มาลือกลับมาลืนเลยเอากุญแจนี้ไปห้องนาฏศิลป์โอเค
โอเคแล้วห้องนาฏศิลป์
โอ้โหแต่นั้นล่ะครูทำไมคุณครูโรงเรียนนี้ดูคนจีนจัง
มีคนบอกว่าห้องนาฏศิลป์ที่นี่มีคำสาปและต้องสาปอยู่
เออ เออขอถามหน่อย ทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนกันใช่ไหมเอ้ยอย่าอันนี้ ห้องอะไรที่ไม่อยากเข้าที่สุดอ๋อนี่ห้องเวทีเออ
ห้องนาฏศิลป์ ห้องนาฏศิลป์เลย
อืม
ฮะเมื่อกี้อะไรนะ
ผมฝากกุญแจ
ผมฝากกุญแจ
ผมฝากกุญแจไว้
ห้องเวทีแล้ว
ห้องเวทีไว้กับหมวดคณิตตึกวิทย์
ที่ค่ะ วิทย์คณิตตึกวิทย์
ตึกวิทย์หมวดวิทย์ตึกวิทย์พอดีพรุ่งนี้นะ เออ เออ
คือจะต้องกลับไปอีกเหรอ
ไปกลับไปตึกวิทย์เบื่อ
ว่า
ต้องรีบวิ่งละ
นี่น่าจะมีผีเหมือนกัน
ใครอ่ะเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เออน่าจะมีผี
เดี๋ยวก่อน
เซทัน
โอ้ไม่นะนี่มันพี่เบสคนที่เล่น
ชัวร์ๆนี่เบส
บาสเกตบอลจนหัวใจวายตายนี่นะ
มาแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วพี่เบสเอ้ย
ไม่ ฉันจะเอาแกไปด้วย
ต้องหนีชีวิต
ใช่ปะ
พี่เบส
พี่เบส บอล เธอไปอยู่กับฉัน
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอเค มันพูดว่า
ใช่แกอยู่กับฉันไหม
ใช่ ฉันเธอจะไปอยู่กับฉันไหม
ไม่ได้
ห้องแลบ
อะไรภาพหลอน
ห้องแลบชั้นไหนวะ
ขึ้นมากับผมสินี่
ห้องแลบอยู่ชั้นไหน
อยู่นี่กันจัง
ว่าเราแยกย้ายกันดีกว่าพี่จะไปบันไดฝั่งนู้น
ผมก็ต้องอยู่กับนี้แหละ
ผมก็จะไปบันไดฝั่งนู้นเหมือนกัน
อันนี้ห้องพยาบาลอันนี้ห้องวิทยาศาสตร์
อยู่ตรงนี้แหละ
เอ๊ะไปบันไดฝั่งนี้เพราะว่าจะได้เจอผีจบฮะ
นี้ห้องวิทยาศาสตร์
อ้าวพี่ว่าอยู่ไหนอ่ะ
นี่คือ
พี่อยู่บันไดที่ไหนพี่อยู่ห้องวิทย์ชั้นสอง
นี่เบส
ตึกนี้เนี่ยมีแค่3ชั้น
วิ่งวิ่งลงบันได ไอพี่เบส
เจอแต่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
พี่เบสอยู่ชั้นไหนนะ
พี่โน่รอผมก่อน
พี่เบสอยู่ชั้นไอ้นี่ผมจะต้านพี่เขาเอาไว้
นี่เจอห้องปฏิบัติการแล้ว
อุ้ยมาดิวะก็มาดิวะก็มาดิวะ
ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์
มันอยู่ห้องซ้ายแรกอ่ะ
Laboratory เปิดเลย
โน่อยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ชั้น3 แล้วกุญแจชั้น3
อยู่ห้องซ้ายแรก
ทีโพสมาเลย
เฮ้ยรอผมก่อนรอผมก่อน
เข้มอยู่ไหนอะ
ยังไม่อยากโดนผีนะ
สนใจน้องนายเขาน้องนายแค่คนอยากแกล้งผี
อยู่ห้องปฏิบัติการที่อา
ได้กุญแจมาแล้วไปที่ตึกพยอมทอง
พยายาม
ดีนะที่ผมต้านเอาไว้อะไม่งั้นพี่โน่ได้ตายแน่
จังหวะนี้แหละ
อุ้ยผมนี่มันเก่งจริงๆ
ทุกคนทำไมตึกมีชั้นเยอะกว่า
ตึกคาขยอมทองคือที่ไหนเนี่ย
อุ้ยมาไหมประตูปิดประตูปิดไอ้
พี่โน่อยู่ไหน
จะออกทันปะเนี่ยน่าจะออกทันแน่แหละเพราะเรามี skill พระเอก
นี่ออกทัน กระโดดหน้าต่างลงมาแล้วก็ลุยลงมาแบบซุปเปอร์ฮีโร่กัปตันอเมริกา
สรุปตายครับ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเพราะอะไรเพราะเราคือว่าเอกไงคนเจ๋งแห่ง
เออจริงด้วย เมื่อไหร่จะถึง
ห้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ลึงตะลึงไม่มีอะไร
วิ่ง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 
ห้องนี้มีไว้ทำไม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 
พี่มาถึงก่อนคนเลย นี่ไงมาแล้วมาถึงแล้ว ห้องทัศนศิลป์
อะไรมา
ทัศนศิลป์เหมือนกันอันนี้ห้องเวที
ผมจะวิ่ง
ใครเร็วเข้ามาถึงกันเร็วๆนะ
พลังงานให้ครบก่อน
เข้มแข็งมาแล้วเปิดเลยแล้วกันขี้เกียจ
อ้าว
สองหนึ่ง
เปิดมาแล้ว
จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยเจอครู โอ้ครูปากกว้างเลยแล้วครูชี้มาตรงนั้น
ชี้ทำเพื่อ
นี่ครูนี้มีกุญแจ เอากุญแจนี้ไปให้ลุงชัย
ไม่ได้
แจกุญแจ
อ้าวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับขอบคุณครับ
เอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเราไว้ใจครูอ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับครู
อ๋อไปห้องคณิตห้องคณิตอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับคุณครูโอเคบ๊ายบายนะครับครู
เข้าห้องคณิต ห้องคณิตอยู่ชั้น
ผมสงสัยว่าทำไมครูมันต้องบอกว่าวางกุญแจไปมาด้วย
หมายความว่าไงว่าวางกุญแจไปมาวะ นี่ปลดล็อกเลย
เออจริงครูทำไมต้องวางกุญแจไปมาด้วย
นี่
แบบวางกุญแจเรี่ยราดอะ
มีเสียงคุณตุ้มด้วย
เฮ้ยครับครู
สงสัยจะ
คุย
เอ้าปิดประตูปิดซะงั้นอะ เดี๋ยวเข้าไป
ได้ทำข้อสอบแน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้าครู
อืม
แล้วครูชื่ออะไรอ่ะโอ้
เราจับโดนลงโทษแน่นอน
ครับ
นั่งก่อนส
นั่ง
ิ
ผมเมากุญแจ
ผมเอากุญแจครับ
ครับ โอ้โหลุงชยานัทเปรมสุข โอ้ครูดูน่ากลัวจังเลยครูไปเปื้อนอะไรมาเนี่ย
เพื่อนมะเขือเทศมาแล้วมั้ง
โอ้โห ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ไม่ผมเป็นเด็กเรียนผมมีกล้ามแอนโฟตีแรกที่แน่นหนา และผมไม่เคยต่อยกับใครเลยผมเป็น sigma boy
ง่าย มาก
โม
ง่ายมากเลย
นี่
ผมไม่เคยต่อยกับใครเลยนะ
มา
แต่ข้อสอบ
โฟกัสโหมด <coughs> โอ้ยน่ากลัว
SDF คืออะไร
5 บวก 8
5บวก8ได้13ไง
5 บวก 8ได้13ไงตอบง่ายๆ
19 บวก8ได้เท่าไหร่วะ
13เนี่ยทำได้
5 ลบ7 25ลบ7 ได้
A A ใช่ไหม A
18ไง
A
ใช่27
A ครับครู
8 6
20 ลบ50 ได้
A ครับ
8
A
ลบ30
5
8 6 48
โอ้คุณ
ทำไมผมกดไม่ได้อะ
ครูน่ากลัวเลยอ่ะ
เนี่ยทำไมผมกดไม่ได้อะ
2 4ใช้วิธีใช้นิ้วกด โอ้
เนี่ยดูดิ
เอา0กดอย่างนี้
ตอบถูก เดี๋ยวก่อนพี่โน่ข้อสุดท้ายตอบถูกได้ไงอ่ะ
อ๋อเพราะมันคูณ0ไง ไม่ได้ตอบ 0
มันต้องคูณก่อน
พี่ไม่รู้
มันคูณก่อนมันต้องคูณก่อนแล้วค่อยบวกนะ
เท่าไหร่อ่ะพี่เท่าไหร่อ่ะ
บวกก่อนแล้วค่อยลบแล้ว0
เท่าไหร่
ทำเองสิ
โอเคก็ได้โอเค
อันนี้ได้กุญแจมาแล้ว
12
กูน่ากลัว
นี่ 18 18
เมื่อกี้ รอผู้เล่นคนอื่นทำข้อสอบ
พี่โน่ผมจะบอกว่าให้คนทำเกมอื่นมันทำเกมมันทำข้อสอบผิดนะ
18โอเคถูก
ฮะ
ข้อนั้นมันต้องไม่ใช่ตอบศูนย์
8 5 4 18 6 48
มันต้องคูณศูนย์ก่อน
จริงเหรอ
ผมมันเก่งครับ
จริง
10 หาร 2ได้5ดิ
ตามหลักคณิตศาสตร์
ไอ้หนึ่ง
5อยู่ไหน
เดี๋ยวหลังเกมนี้พี่ไป หากินก่อนอ่ะ เออว่ะ นี่ แล้วเราก็โดนไล่ออกมาเฉยเลย
ไปจ่ายเขากัน
เอ้ยรอกันด้วยดิ
บัสการ์ดเฮา
ไปที่บ้าน
ไปที่บ้านลุง
ลุงชัยกัน ลุงชัย
ขอให้ตายเถอะน่าจะตายแหละ
เออคุณ แล้ว
เฮ้ยอย่าไปแช่งลุงเขา
โดนสาปแช่งไป <laughs> โดนแช่งไปขนาดนั้นยังไงก็ตายอ่ะ
เดี๋ยวลุง เอ้ยเอ้ยอย่า
ทุกคนอยู่ไหนแล้ว
อ๋อพี่คนอื่นลงมาแล้วอ๋อ
ผมลงมา
ลุงชัยผมได้กุญแจมาแล้วผมเปิดประตูยังไงอ่ะ ลุงชัยเฮ้ยลุงชัยไม่ลุงชัยตุยแล้ว
ไม่ อ่ะ
ต้องออกจากเมืองออกไปจากโรงเรียนนี้
ผมนี่มันวิบากแห่งการแช่งจริงๆ
ไขกุญแจดิรออะไร
ผมแช่งใครนี่ตายทุกคนเลย
ไขกุญแจดิ ไข
แช่งใครตายทุกคนอ่ะ
เฮ้ย รอ อันนี้ไงโอ้ฉันรอดมาแล้วจริงหรือเปล่า เอานี่ทอ จาเต่าแน่เลยเอาไฟดับอีก ไฟดับ
ไฟดับ
เฮ้ยทอเฮ้ยผีพราย
พี่พาย ทำไมเสียงเราดูหล่อจัง
เด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆนะ
โอ้โหไม่โผล่ในท่อน้ำจะได้
ไต่เอาทำไมต้องไต่ท่อน้ำด้วย
ที่ท่อน้ำอ่ะแบบอะไรไม่ใช่แบบพอเข้าไปแล้วไปเจอสารเคมีแล้วก็กลายร่างอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้พี่โนจะพูดถึงนินจะนินจุดจุดจุดจาจุดจุดจุดเต่าจุดจุดจุด
ไม่ใช่
ผมไม่กลัวหรอกผมห้าว
อ๋อเมื่อกี้ยังบอกมันหยุด
เฮ้ยผมเจอผี
พี่โน่อยู่
ดีอยู่เลย
พาย
ไหนแล้วคือภาพจอเกมผมมันภาพ
หมุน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 นี่ไงต้องหมุนวาล์ว
อยู่นิ่งๆแล้วก็ให้สัญญาณ
ต้องหมุนวาล์วครับเว้ย
ผมเปิดแสงให้สุดดีกว่า
โอเคเดินตาม
โอ้ยทำไมเปิดทีแล้วรู้สึกว่ามืดอยู่เลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแค่เปิดเทียนพอ
อุ้ย
นี่ยังเปิดเทียนเปิดเทียนเทพ
ถ้าผมตายอ่ะ มันคือว่าผมบุกเลยอ่ะอ๋อผมโดนผี
แฮปปี้
อ๋อ
พี่น้องผีบุกอะนะ
พี่รู้ ต้องไปหมุนท่อครบ7 6ท่อ
ผมหมุนไปหนึ่งอันแล้วนะ
ทำให้รู้สึกว่าเปิดไฟมันก็ยังไม่สว่างขึ้นเลยเนี่ย
จริง
เดี๋ยวจะลองแบบอะไรอะ ปรับอ้ายโดนผีตายตายเลย อ้าว ไฟไม่ได้ช่วยเลยเลย
แต่วันนี้หมุนไปแล้ว
แม่งอนเก่งอ่ะเมื่อกี้บอกว่าสว่างเกิน
ไม่เว้ยเฮ้ยพี่เราผีมันอยู่ด้านหลังผมเลยแต่มันเดินผ่าน
อ๋อ โทษเลยที่ไม่ไปโดนผีสอยหลัง
ฮะ
สอยเราสอย
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมแบบเมื่อกี้ที่ผมตีพี่อะ
แบบ อ่ะบนท่อสุดท้าย
ข้อเดียวพี่โน่ ข้อเดียว
เสร็จสิ้นกลายเป็นช่างประปาเต็มตัว นี่ไง โดนแก๊สไหลรั่วไม่ใช่แก๊สดิ นั่นผีพราย
พี่โน่หมุนแล้ว
เฮ้ยผีพราย
เฮ้ยเมื่อกี้มันขังใครเอาไว้อะ
ไปโดนท่อน้ำ
เมื่อกี้มันขัง
ขังพวกเรา นี่มันขังพวกเราเพื่อหวังให้เราจมน้ำตาย
เมื่อกี้มันขังพี่ KOG Gaming เอาไว้ไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละขังพวกเราอ่ะ
พี่โน่ครับพี่มาขึ้นแล้วเหรออ้าว คือโอ้โหมันดูดีเลยไปนิดนึงนะ
เฮ้ยผมเจอทางออกแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะไปออกยังไง เพราะว่าไม่มีบันได เนี่ยไม่มีบันไดแล้วจะออกยังไงอะ
เดี๋ยววะ ไงวะ
มันหายไปไหนหรอมันไม่มีบันไดอะเราก็จะออกอ้าว
กลับบ้านเถอะ
เฮ้ย
เร็วๆสิ ไม่เป็นไรก็ได้นะ
โอ้ ถึงบ้านแล้ว ไม่กลับไม่รู้ฉันจะไปกลับมาอีกแล้ว
เข้าบ้านไปเถอะนอนเลย
นี่เจอบ้านแล้ว
นอนเลย
เจอบ้านแล้ว
เอ้ยจบแล้ว
บ้านเรานี่แบบ
บอกแล้วแม่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
โอ้ผมไปตกท่อผมแค่ฝนตกผมก็เลยเปียกเฉย
แม่
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
พี่โน่ผมรู้สึกว่าเสียงหน้ามันดูแบบ
ๆครับ <laughs> เสียงแม่ไม่เหมือนแม่เรา
ไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
นอนละ
น้ำ
แล้วไม่ต่อ
โหน้ำเย็นน้ำเย็นแบบกัปตัน
น้ำเย็น เย็นจีเลย
เลยอะ
รู้สึกไหม
มาลูกมากินข้าว
ครับ มาไปกินข้าวกัน
เย็นเกินไปผมตาย
นึ่งเสียงกินข้าวอ่ะ
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
สวัสดีนะแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
ครับ นี่ทิ้งตัวโอ้ โอ้ฝนตกฝนตกจริงด้วย โอ้ ฝนตกอะไรโอ้มีแสงสีแดงด้วย โอ้
อะไรอ่ะ แต่อันนี้ไม่ไหวละกินนมก่อนดีกว่า กินนม
นี่มันอะไรวันนี้
กินนมกินนมกินนม
ผีพราย
นั่นมัน ผี ลายนี่
6 PM หลอนจิตตก6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
จบแล้ว
จบแล้ว โอ้เพลงจบ
แค่ของผมก็มี
โอเคครับเกมนี้ก็ตบเลยนะผมเป็นเกมที่แบบผสมความเป็นไทยกับความเป็น The Mimic ได้ดีนะผม บอกเลยว่า
แต่เราจบเร็วไป
แต่ว่าอาจจะ
เฮ้ย
ไม่รู้ดิแต่ว่าก็ดีอ่ะ แต่วันนี้เราอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าและอย่าลืมไปกดติดตามช่อง KOG Gaming กันด้วยนะครับแต่วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
อือ
บ๊ายบาย